ครับสวัสดีครับน้าๆนักตกปลาและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมน้านนท์ สายชิว ออกมาตกปลายามเย็นครับผม จะห้าโมงแล้วครับไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่านะฮะติดตามรับชมไปด้วยกันเลยครับผม วันนี้เหยื่อที่ใช้นะครับ วันนี้ขอหยิบเหยื่อ ของ นายแฮกมาใช้นะฮะ ไปค้นเจอ นกนางแอ่นเวอร์ชันสองครับผม มาติดตามรับชมไปด้วยกันฮะ อยู่ดิครับ อยู่ไหมครับ โอ้โหตามกัดจนเจอฮะ เต็มปากเต็มคำแล้วครับ แต้มแรกเรามาแล้วจ้า นี่นะครับ เต็มปากเต็มคำครับผม ใส่พอได้อยู่ครับผม สักสองสามขีดฮะ ตัวนี้ นกนางแอ่นเวอร์ชันสองครับผม มีติดกล่องไว้ครับ จากค่ายนะแฮกนะฮะ โอเคครับผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อนครับแต้มแรกเรามาละ อยู่ดิครับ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  มาแล้วแต้มที่สองมาแล้วครับ โอ้ย เต็มปากเต็มคำเลยฮะ ไม่รู้จะในกล้องจะมองเห็นป่ะครับตอนกลับ นี้ไซส์ประมาณนัก เกือบครึ่งโลได้ครับ เต็มปากฮะ โอเคครับผมแต้มที่สองเรามาแล้วครับสุดยอดครับตามกันต่อฮะ หมายมันสวยมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผม เย็นแล้วครับ มาสรุปผลงานกัน เย็นนี้ครับ ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วครับ สรุปผลงานเย็นนี้ครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็น นกนางแอ่น เวอร์ชันสองตัวสีแดงครับ จากค่ายนายแฮกฮะ วันนี้ก็ได้ปลาช่อนไซส์สวยๆสองตัวครับผม โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ